สวัสดีครับ
หนูชื่อเด็กหญิงรัชนีพรศรีสุธรรมค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิง สุพัญญาสอนชัยญาติค่ะ
ผมชื่อเด็กชายธีรบุราครับ
หนูชื่อเด็กหญิงพิมพ์ชนกพินัทค่ะ
ผมชื่อเด็กชายสมบูรณ์
ผมชื่อเด็กชายปิยพลนามชมพูครับ
ผมชื่อเด็กชายจิตรพัฒน์รุ่งเรืองครับ
พวกเราอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าค่ะ โรงเรียนบ้านท่าหลวงนาคำ วันนี้วันที่ สามสิบเอ็ด เดือนกรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ คุณครูประจำชั้นนายแสนคมมนัสสา วันนี้พวกเราจะมานำเสนอการซักผ้า อุปกรณ์มีดังนี้
อุปกรณ์ที่หนึ่งกะละมังค่ะ อุปกรณ์ชิ้นที่สอง ขันค่ะ อุปกรณ์ชิ้นที่สามแปรงขัดผ้า อุปกรณ์ชิ้นที่สี่เสื้อผ้า อุปกรณ์ชิ้นที่ห้า ไม้แขวนผ้าค่ะ อุปกรณ์ชิ้นที่หก ผงซักฟอก อุปกรณ์ชิ้นที่เจ็ด น้ำยาปรับผ้านุ่ม และอุปกรณ์สุดท้าย คือน้ำค่ะ
สาม
ถ้ามีผ้าสีผ้าขาวควรแยกออกด้วยนะคะ ขั้นตอนการทำค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่ง นำกะละมังมา ขั้นตอนที่สอง นำน้ำเทใส่ ขั้นตอนที่สาม นำผงซักฟอกมาใส่ค่ะ หยุดก่อน
สาม
ขั้นตอนที่สี่ นำผ้ามาใส่ค่ะ ขั้นหก นำแปรงมาขัดค่ะ ขั้นตอนที่ ขั้นตอนที่เจ็ด นำน้ำสะอาด มาล้างค่ะ
สาม
ขั้นตอนที่แปดนำน้ำยาปรับผ้านุ่มเทลงไปค่ะ
สาม
ขั้นตอนที่เก้านำผ้ามาแช่ประมาณห้านาทีค่ะ
สาม
ผ่านไปแล้วห้านาทีขั้นตอนที่เก้า บีบผ้าให้หมาด ขั้นตอนต่อไปนำผ้าไปตากค่ะ
พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ หากมีข้อมูล เนื้อหาไม่ครบถ้วน ผิดพลาดต้องขออภัยค่ะ ขอ พวกเราขอขอบคุณค่ะ